อยากทำรูปให้สวยแบบนี้ทำไม่ยากนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันครับ เริ่มจากเปิดแอป picart ก่อนนะครับ และคราวนี้นะครับมันจะมีหน้าแรกเลยนะครับ ที่เป็นรูปบ้านนี่แหละนะครับ เราเลื่อนลงไปหานะครับ สิ่งที่เราอยากจะไปทำนะครับ ซึ่งตัว picart เนี่ยจะมีต้นแบบไว้ให้แล้วนะครับ พี่ๆชอบแบบไหนก็ไปทำตามได้เลย แต่ในที่นี้ครับเราก็จะมีแบบที่เราจะพาทำเมื่อสักครู่ครับ เป็นแบบนี้ กดคำว่าลองใช้นะครับ ไม่ยากเกินไปนะครับ จากนั้นเนี่ยก็กดรูปภาพของเราเลยที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ อย่างโอป้าก็จะมีรูปภาพนะครับ เราก็แค่ทำตามครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเราตัดต่อไม่เป็นเราแต่งไม่เป็นไม่ใช่ปัญหาครับ เรากดคำว่าถัดไปด้านขวามือล่างครับ แล้วเนี้ยไอตัวรูปแบบเนี่ยมันจะพาเราทำเห็นไหมครับ เป็นภาพแบบนี้ละ แล้วเราก็กดถัดไปอีกครับทำตามขั้นตอนนะครับ แล้วก็กดถัดไปอีกครับ ทุกอย่างเนี่ยจะถูกรันไว้ตามรูปแบบที่เราเลือกนะครับ จากนั้นถ้าเราชอบแล้วก็กดติ๊กถูกครับ มันก็จะกลายเป็นรูปภาพของเราแล้ว และนี่ก็เป็นเทคนิคในการทำภาพง่ายๆจากตัว picart นะครับ ลองไปทำกันดู ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์พิมพ์ว่าเป็นประโยชน์ให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ